พลตรีอโณทัย ชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมด้วยพันเอกกวิน ยาวิชัย รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และคณะผู้บังคับบัญชาจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรประจำการรุ่นที่ สองทับหกหนึ่ง หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ หนึ่งทับหกห้า และจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ชุดหมอเดินเท้า โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี นำน้ำดื่มน้ำใจและถุงยางชีพกฟผแม่เมาะรวมทั้งไข่ไก่ ชุดยาสามัญประจำบ้าน และชุด Together Box มอบให้กับครอบครัวทหารใหม่ รุ่นที่ หกสิบห้า ผลัดที่ หนึ่ง สังกัดกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง จำนวน ห้า ครอบครัว ในพื้นที่อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ทั้งนี้เพื่อช่วยลดความคลายกังวลของรุ่นน้องทหารใหม่ ที่ห่วงใยพ่อแม่และครอบครัว ในระหว่างที่น้องต้องเข้ามาอยู่ประจำการ โดยขณะที่น้องๆอยู่ประจำการ ได้ดูแลเป็นอย่างดีทุกๆคน ได้รับความรู้ มีระเบียบวินัย มีความเป็นผู้นำ และพร้อมที่ทำหน้าที่รับใช้ชาติ สร้างความภูมิใจต่อครอบครัวและกองทัพบก โดยพลตำรวจตรีอโณทัย ชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง กล่าวว่า
ภารกิจของกองทัพบกที่สำคัญมีหลายด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็คือการป้องกันราชอาณาจักร ด้านที่สองคือการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ด้านที่สามคือรักษาความมั่นคงภายใน ด้านที่สี่คือการพัฒนาประเทศพัฒนาประเทศนะฮะ และด้านที่ห้าคือการช่วยเหลือประชาชน ภารกิจที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับกำลังกองทัพบกเนี่ย เรามีกำลังหลักคือพี่น้องพลทหาร เพราะนั้นการที่ บรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ส่ง ลูกหลานเข้ามาเป็นพลทหารเนี่ยได้มาทำหน้าที่ที่สำคัญที่ผมกล่าวไปแล้ว ผู้บัญชาการทหารบกท่านให้นโยบายว่าในเมื่อน้องๆทหารเขาเสียสละ จากครอบครัวมาใช้เวลา ให้กับกองทัพบกเพื่อ ในภารกิจของความมั่นคงที่ผมกล่าวไปแล้วเพราะนั้นเรา หน่วยทหารต่างๆต้องกลับมาดูแลพี่น้องครอบครัวของพี่น้องพลทหารที่เขายังลำบากหรือยากจน เพื่อให้พลทหารที่อยู่ในค่ายเขามีกำลังใจ สามารถปฏิบัติภารกิจดังกล่าวได้อย่างสมบูรณ์ ในวันนี้มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้ปฏิบัติตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบก คือได้มาดูแลครอบครัวของพี่น้องทหารกองประจำการ ที่ยากจนและลำบาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ของโควิดปัจจุบัน รายได้ลดลงรายจ่ายสูงขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือนำถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับผ้าห่ม ไข่ไก่ที่สามารถที่จะดูแลในเรื่องของอาหารการกินได้จะสามารถบรรเทาให้กับครอบครัวทหาร ได้พอสมควร อยากบอกกล่าวพี่น้องประชาชนว่ากองทัพบกเรายืนเคียงข้างประชาชนเสมอและที่สำคัญ เรารักทหารกองประจำการเหมือนลูกของเรา เราดูแลเขาจนถึงไปถึงครอบครัวของเขาด้วย ให้ความมั่นใจว่ากองทัพบก ทำงานเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนครับ
ทางด้านนางทองออน ชื่นอารมณ์ ยายของพลทหารเล่าว่า
แบบจะได้ มันมีคนคน
ครับ
ความช่วยเหลือเนาะ
ครับ
แต่ก็ว่า หาเลี้ยงหลานมาตลอด
ครับ
บ้านนี่แทบไม่ได้อยู่เลยล่ะ ฝนตก ก็ต้องทนอยู่กับลูกกับหลานเนาะ เลี้ยงหลานมาตลอด
อืม
แต่มีเงินเขาก็ไม่ได้รับจ้างอย่างเนาะ เขาเปิดจ้างไปเอาหญ้าไปหญ้าอย่างก็เอาหมด เพราะพักนี่มันหัวเขามันเจ็บเนาะ
ครับ
ลูกหลานก็บ่ฮื้อไป แบบว่าหลานคนเดียวแม่มันต้องยะ เขาเลี้ยงมาจากว่าหลานเนี่ยกลายเป็นลูกเนาะ ห้องเขาเป็นแม่ก็จะรอดนะ แม่น้องเงินได้เงินเดือนทหารแล้ว เดี๋ยวผมเลี้ยง ก็หลานเอาฮื้อมาเดือนสองปันเนาะ
ครับ
อยู่ค่ายเนาะ
ครับ
หลานก็เอาฮื้อมาก็ภูมิใจ แต่ก็หันเปิ้นมากูตายเนี่ยเนาะยายก็ภูมิใจ
ครับ
ที่เปิ้นความมาช่วยเหลือยาย
อืม
ครับ
เนาะ ยายมาอยู่นี่ได้กี่ปีห้าสิบกว่าปีบ่เคยปลื้มขนาดนี้
อืม
บ่เคยนะ ยายบ่เคยได้อันนี้ได้หงหลวงเนาะที่เปิ้นแปลงฮื้อแต่ก่อนนี่ฝนตกอยู่กับหลานสองคนเนี่ย นอนจังไดก็หัว พอดีหลวงเปิ้นมาฮับช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้บ้านหลังนี้มา
อืม
วันนี้ดีใจก็เจ้าตีทหารเอาของมามอบให้เจ้าดีใจก็
แล้วหลาน ดีใจจัดนักภูมิใจจัดนักที่เปิ้นมาเยี่ยมเฮา
ครับ
ขอบคุณท่านผบ
แต่ขอบคุณเปิ้นขอบคุณหลายๆเด้อเจ้า ที่เปิ้นมาทุกนายน่ะเจ้า แต่ภูมิใจจัดนักอะได้หลานเป็นทหารนะ